สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาว YouTube ทุกท่านครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน นะเรา
ครับ
สวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับ
เออไปไหนวันนี้ไปไหน
มาตัดผมครับ
ตัดผม
ครับ
โอ้ ตัดอยู่บ่วะ
<laughs>
ฮะ
ไม่รู้
เอาไว้ไว้มัดเลย ยาวๆอ่ะ คือไหม
น่าจะไม่คือ
โอเคครับ เดี๋ยวตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี แล้วกันนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาเรามาตัดผมครับ เดี๋ยวจะไปดูว่าร้านที่ผมพามานี่มันเป็นแบบไหนครับ ไป แทบจะไม่กล้าเข้าเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นร้านที่แบบ มัน มันเหมือนร้านแบบไฮโซอ่ะ <laughs> เดี๋ยวพาไปชมครับ ไปเรา ลงรถ ไปเวลาแล้ว พาเรามาตัดผมสักหน่อยครับวันนี้ เอากระเป๋าตังค์ก่อน นี่ เฮ้ยปิดไมค์ปิดไมค์ อ่าปิดไมค์ปิดไมค์ โอเคเดี๋ยวเราจะจอดรถไว้ตรงนี้นะครับ ไปเดี๋ยวเรา ไปกันเลยครับไป ไป เดี๋ยวจะพามาดูร้านนี้ครับ โอ้โหแบบ สุดจัดเลยอะ เราแทบไม่กล้าเข้าอ่ะ โอ้ต้องเอาขากางเกงลงครับ เป็นไร ลงทำไม ทำอะไร เป็นไร เป็นไร
จะเอากางเกงลงมัน
เอาวะไป ไม่ต้องเอาลงหรอก เอาเนี่ย เออ ไป เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ว่ะอันนี้สักคิ้วนี่ว่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ร้านนี้ร้านนี้ ร้านนี้ร้านนี้ นี่ไป โอ้โหดูครับ โอ้ ร้านไหม โอเพน ไปเข้าไปเลยเหรอ กรุณาถอดรองเท้าครับ เดี๋ยววันนี้จะจัดทรงวัยรุ่นหน่อย เอ้าล็อกเหรอ เฮ้ย
เลือก
เลื่อน <laughs> โอ้ ยอดเลยอ่ะ สวยงามมากครับ สวัสดีครับช่าง โอ้ ร้านสวยงามมากครับ เอาเอาทรงไหน เลือกดูก่อน ฮะ ทรงไหน นี่ เปิดดูดิ เนี่ย เออ เอา เรา ทรงไหน ทรงไหน เดี๋ยวดูทรงก่อน นี่ป่ะ ทรงนี้ป่ะ ฮะ ทรงไหนดี ว้า นี่เลยไหม เดี๋ยวเปิดให้เราดูก่อน ชอบแบบไหน นี่ แบบนี้ป่ะ ฮะ แบบนี้ไหม ฮะ เอาแบบไหน วันนี้มาตัดทรงอะไร
ลองทรงครับ
เอารองทรง อ๋อ โอ้ ไม่เล่นบาสด้วยครับ ข้างในนี่ เฮ้ย ทรงนี้ นี่ นี่ <laughs> เอาทรงนี้ ห้องแอร์เย็นๆครับ ไป
มาตัดเอาผมสีทองด้านข้างออกเฉยๆแล้วก็ด้านหลังฮะ มากับเมียกับลูก
เอาทรงอะไรเหรอ
ลองทรง
ลองทรง
สั้นครับ
โอ้ เอาไปรุ่นมารุ่นอะไรช่าง <laughs>
เปิดเพลง
โกนหนวดไหม โกน
ถ้าตัดเปิดเลิกลากไซเราก็จะสวยเนาะ
อ่า
ผมยาวเงี้ย
<laughs> โอ้รอ เป็นไงเหรอ ฮะ รอไหม <laughs> โอ้ สุดจัดเลยครับ ดูรอกว่าเดิมเลย แต่ตอนนี้มันยาวหน่อย อันนี้กี่เดือน
ครับ
ที่นี่กี่เดือน กี่เดือนตัด
ถ้าเดือนหนึ่ง
ฮะ
เดือน
สามเดือนนะ
ครับ
ผมก็ตัดด้วยครับ เดี๋ยวให้ นี่ครับ โอ้ ตัด แต่งหนวดเขาได้สวยมากเลยครับร้านนี้ สุดจัดเลยครับ โอ้ แหลมเลยแหลมเลยครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าร้านตั้งอยู่ตรงไหนครับ นี่ครับอยู่ตรงข้ามสำนักงานเทศบาลตำบลบ้านกรวดครับ ตัดฝีมือดีครับ เพลินเลยพลิ้วเลย นี่ ร้านอยู่นี่ครับ ตัดผมชาย ช่างเติ้ล ฝีมือจัด ไป ไปไหนดี ฮะ ไปไหนดีเหรอ กลับบอครับไป นี่ให้ดูครับ อ๋อ เอ้ยเราไม่ไม่ไว้หนวดมันพี่วะ
อืม
ฮะ
ไม่ไม่ได้เลย
ฮะ เออตัดได้สวยจริงครับร้านนี้ครับสุดจัดเลยครับดู แต่งหนวดแต่งเขาได้แบบ สวยงามอ่ะ ถูกใจเลยครับมาตัดครั้งแรกครับร้านนี้ครับเพิ่งเคยมาตัดนี่แหละครับ เป็นยังไงครับทุกท่านครับ โอเคไหม ไว้หนวดอย่างนี้โอเคไหมครับ ดูรอไหม อ่าถอดแว่นให้ดูครับ ใส่แว่นเข้าไปมันก็จะโอ้โห มันก็จะดูเข้มๆหน่อยนะ วันนี้ไม่ได้ทำงานครับเดี๋ยวจะพาเราน้อยไป เอ่อ เฮ้ย ไปนวดป่ะเว้ย
อืม
ฮะ
ไม่
ไปนวดไหม
ไม่
เฮ้ยไปสักชั่วโมงหนึ่ง
ขับ
นะ
ขับโบดีกว่า
ฮะ ชั่วโมงหนึ่งเนาะ
ไม่
ไปนวดเนาะ
ไม่
ไม่ไปป่ะ
ครับ
โอ้ไม่ไปเว้ย จะพาไปนวดสักหน่อยไม่ไปอ่ะ ทำไมอ่ะ ไปนวดแผนโบราณ
ไม่นั่นแหละ
ฮะ
กลับโบดีกว่าพี่
เป็นอะไร ครับบอ
ครับ
โอ้จะพาไปนวดไม่อยากไปเออตายเลย อยากไปเฝ้ารถครับโอเคครับไป เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผม บ๊ายบายครับบ๊ายบาย